สวัสดีค่ะคุณแม่ขออนุญาตถ่ายคลิปสาธิตการถอดหมอนนะคะ ในชิ้นนี้ที่รองรับศีรษะของน้องอยู่ ให้เลื่อนลงมานะคะ ถอดอิสระได้เลยเพื่อปรับตามสรีระของลูกเราที่ยังเล็กอยู่ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องติดยึดเอาไว้แล้วเอาศีรษะลูกเลื่อนขึ้นไปแทนนะคะ อันนี้จะโชว์สาธิตวิธีการถอดนะคะ เพื่อเอาหมอนเนี่ยมารับสรีระของลูกเรา เจ้าหมอนนี้นะคะจะถูกรัดด้วยเชือกนะคะยางยืดแบบนี้ไว้กับตัวคาร์ซีทเราสามารถถอดได้เลยโดยการที่สังเกตตรงนี้นะคะ ในรุ่น Cocoon Love Elder เขาจะเป็นตัวเหมือนแป๊กตีนตุ๊กแกอยู่ด้านในนี้นะคะ เป็นเชือกนี่นะ ถอดเชือกออกจากกันค่ะปุ๊บพอหลุดแล้วเราดึงออกมาได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้น เก็บเจ้าตัว แป๊กตีนตุ๊กแกเนี้ยให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวจะไปบาดลูกนะคะ แล้วเสร็จแล้วอะค่ะ เราสามารถปรับขยับเจ้าหมอนเนี้ยขึ้นลง เหมือนเป็นหมอนชิ้นหนึ่งที่รองรับศีรษะลูกตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมติว่าน้องยังตัวเล็กอยู่เบบีแรกคลอดเลยสรีระเขาจะอยู่สั้นๆประมาณนี้นะคะ ถ้านอนไม่จำเป็นต้องเลื่อนศีรษะลูกอะขึ้นไปเพื่อรับกับหมอน แต่นำหมอนเลื่อนถอดลงมาแล้วให้ลูกนอนอยู่ในนี้นะคะ นอนก็จะนอนสบายมากยิ่งขึ้น และมี side protection ด้านนี้ช่วยดูดซับแรงกระแทกเขาด้วย เขาก็จะนอนเอนซ้ายหรือเอนขวาก็มีเจ้าตัวนี้คอยรองรับนะคะ จบแล้วค่ะ